สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับในรายการ Zom Nic วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดสองสองหนึ่ง นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับที่ผมจะถ่ายลงช่องผมนะครับ เป็นคลิปแรกเลย อี พี หนึ่ง นะครับ โอเค งั้นก่อนอื่น ผมไม่รู้จะพูดอะไรไง <laughs> ก็เพิ่งทำคลิปครั้งแรกเนาะ ผมจะทำการสร้างเซิร์ฟนะครับผม สร้างเซิร์ฟใหม่นะครับ โดยโบนี้ อุ้ย ขอโทษนะครับ โบนี้ ตั้งชื่อว่า นิก สองหนึ่งห้า อ่ะ อย่างเงี้ยกัน โอเค โอ้โห เกิดบนต้นไม้เลยเหรอ โอเคครับผม ขั้นแรกนะครับ เราก็ตัดไม้ <laughs> เริ่มต้นมาก็ต้องตัดไม้กันนะครับผมนะ ตัด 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 แล้วหลังตัดไม้เสร็จเนี่ย แล้วก็หาทรัพยากรเนี่ย ผมกะว่าจะ เอ่อ หาที่ทำเลดีๆด้วย อุ๊ย เจอ เออ เออ มี มีถ้ำงี้ก็ดี ที่ทำเลค่อย ค่อยหาทีหลังแล้วกัน ตอนนี้ หาหิน หาถ่าน หาเหล็กอะไรก่อน อุ๊ย เสียงอะไรวะ เสียงเหมือนซอมบี้เดิน อ๋อ นั่นไง ได้ยินเสียงซอมบี้แล้ว <laughs> โอเค อุ๊ย มันก็น่าจะใหญ่อยู่นะ ครับ พิกแอค ไม้ ขุดหินซะหน่อย เดี๋ยวก่อนอื่น ทำดาบก่อนเลยอันดับแรก ตามด้วย พิกแอค หิน โอเค อุ้ย เจอเลยลูกพี่ ฮึบ ปุ๊บ อย่า อืม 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 ตาย อืมฮึ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว มันเชื่อมต่อกันสองทาง ขุดหินสักหน่อย เอ่อ มืด มืดจัง ตัดไม้ไปอีกหน่อยแล้วกัน โอเค ตัดไม้ ผมว่า อี พี นี้เราควรที่จะ อยู่ในเหมืองก่อนดีไหมวะ <laughs> อยู่ในเหมืองก่อนดีกว่านะฮะ อ่า สิบแปด ยังไม่พอ อืม เออ มีเมล็ดด้วยนี่หว่าลืม เดี๋ยวเอาเมล็ดไปปลูกตรงใกล้ๆกับแหล่งแม่น้ำหน่อยดีกว่า จะได้มีข้าวกิน อ่าฮะ โอเค แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับ สำหรับไม้นะฮะ หาเมล็ดก่อน หก โอเค ได้มาหกเมล็ด มีอีกไหม เจ็ดเมล็ด โอเค ก็ดี อุ๊ย เฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็นแกะนะ เอ้า เฮ้ย What? เอ้า ทำไมเพื่อนตายเงี้ยลูก เอ้า นี่กัดกันเหรอ บ้านะ แกะกัดกันเนี่ยนะ บ้าไปแล้ว ไม่ใช่หรอกมั้ง อาจจะตกจากที่สูงตายก็ได้ <laughs> แกะกัดกัน <laughs> คิดได้ไงวะ โอเค เดี๋ยวขอไปดูก่อน อุ๊ย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มีแหล่งแม่น้ำไหมเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ อ๋อ ตรงนี้มี เยี่ยม ปลูกไว้ ปลูกไว้ไปก่อนอ่ะ อืม ปึ๊บ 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 นี่ อือฮึ ตรงนี้ไม่ได้สิ ปึ๊บ อือฮึ อุ๊ย เผลอกระโดดเหยียบ <laughs> เออ <laughs> ปึ๊บ อ่ะฮะ ปลุก เอ้า เผลอเหยียบอีกแล้ว ขออภัยด้วยนะครับ โอเค ปลูกข้าวเสร็จแล้ว ต่อไปก็ เอ้า ได้ไหมก็ ค่อยปลูกทีหลังแล้วกัน ลงแร่ให้ได้ก่อน เออ ลงแร่ <laughs> ทุย ก่อนอื่นต้องลงเหมืองให้ได้ก่อน หาเหล็ก หาถ่าน โอเค เดี๋ยวเผาไม้ก่อนเลยแล้วกัน ตอนนี้ยังไม่มีถ่าน อ่า ขาดอีกก้อนนึง ก้อนนึง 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 ปึ๊บ อืม ปึ๊บ โอเค ได้เตามาแล้ว ต่อไปก็เอาไม้ใส่ ของที่ไม่ได้ใช้แล้ว โอเค รอ โอเค ได้มาสามก้อนแล้ว แบ่งก้อนนึงไปเผา อ่ะฮะ ไม้ใส่อีก แต่ก็กลัวว่าเราจะเจอถ่านแล้วอะไรเงี้ยดิ <laughs> โอเค ทำทอช คบเพลิง มา ปึ๊บ อืม โอเค ลง อุ๊ย เลข ว้าว โอ้โห เหล็ก โอ้โห ได้มาแปดก้อน Good job คุณไม่ต้องสงสัยนะครับว่าตาแมงมุมกับใยแมงมุมมาจากไหน พอดีว่าผมก็เจอมาเมื่อกี้แหละ แต่ว่าตอนผมสู้อยู่เนี่ย มันก็ เออเขาเรียกว่าไง มีคนโทรมา ผมก็เลยแบบรับสายเขานะครับ ผมก็เลยก็ขอตัดไว้นะครับ นะ เอาล่ะ ต่อไป อุ๊ย เหล็กอีกแล้วเหรอ โอ้ เหล็ก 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 อู้ ถ่าน ถ่าน โอ้โห ลัคกี้มาก ทำไมดวงเรามันลัคกี้ขนาดนี้ ทั้งเหล็กทั้งถ่าน โอ้ เฮ้ย มันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อ่า ทุกคนได้ยินเสียงเด็กพูดไหมครับ อ่า ถ้าได้ยินเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่า ผมไม่รู้อ่ะ แม่ง <laughs> เออ คือผมไม่รู้ไงว่า เด็กจะมาเล่นอะไรกันแถวเนี้ย เออ หมายถึงว่าแบบข้างบ้านเงี้ย อุ๊ย มืดแล้วเหรอ ตอน ตอนที่ผมยังแบบไม่กล้าจะทำแบบคลิปเนี่ย ผมจะไม่ ไม่มา ผมจะไม่พูดไง อ่า เข้าใจไหม แล้วจะ แล้ว แล้วเด็ก เสียงเด็กมันก็จะไม่มี แต่ นี่คือผมมาทำคลิปแรกก็ ไม่รู้ว่าโชคชะตาเล่น เล่น เล่นตลกอะไรนะ <laughs> อยู่ดีๆเด็กก็มาเล่น ก็พูดกันเสียงดังเจี๊ยวจ้าวเจี๊ยวจ้าว ท้อเลย อ่าฮะ ขุดถ่านก่อน งั้นผมขอขุดถ่านแป๊บหนึ่งนะครับผมนะ โอเค เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ อืม ไปไหนต่อดีวะ ลองไปทางนี้ดูนะครับ ไม่ใช่ว่า creeper ตกลงมาใส่หัวนะ ไม่เอานะ <laughs> ยิ่งหวาดเสียวอยู่ เอ่อ อุ้ย เฮ้ย ว้า โอเค อุ้ย โอเคนะ ไม่มีแล้วนะ เอ่อ ถ้าเสียงดังไปเมื่อกี้ก็ขอโทษด้วยนะครับ <laughs> ขอโทษด้วยนะครับ <laughs> เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจครับ โอเค ไม่มีอะไรแล้ว เหลือแค่เหมืองเลวินอะ เหมืองเลวินที่มันอยู่ตรงนู้นอะ ลองไปดูอีกรอบดีกว่า โอ้ย เริ่มหิวแล้ว อุ้ย เหล็กหลายที่มากเลยนะ นู่นก็เหล็ก นั่นก็เหล็ก นี่ถ่าน นี่ก็ถ่าน อืม เดี๋ยวเข้ามากันสำรวจ ขอไปเตรียมของแป๊บหนึ่ง <laughs> เสียว creeper ยังเลยวะ ทำไมรู้สึกมันเสียวๆงี้ โอเค ค่อยๆเดินดีกว่า อุ๊ย ซอมบี้ อุ๊ย สเกล อุ๊ย เฮ้ย ไอเด็ก อุ๊ย อุ๊ย โอ๊ย โอ๊ย ใจเย็น ปึ๊บ โอเค ฮึบ ฮึบ ฮึ ฮึ โอเค อุ้ย เกือบตายเนี่ย เดี๋ยวเราลองไปดูอาหารก่อนดีกว่า <laughs> ไปดูอาหารก่อนดีกว่า สเกลิตันมันก็ creeper ด้วย เออ เออ ไม่ไปดูก็ได้ อุ๊ย ต้นใหญ่อะเนี่ย อุ๊ย ตัดไม่หมดแน่เลย แย่ละ เก็บเก็บ อืม ตรงนี้ เก็บ อีกสักต้นแล้วกัน โอ้ใช่ ได้ยินเสียงวัวแล้วก็นึกถึง <gasps> อาหาร แล้วก็ขนแกะ เออ ใช่ เรามีเหล็กนี่หว่า อือฮึ โอเค เหล็กสักสองก้อน เสียวจริงๆเลย <laughs> เอ้า แกะหายไปไหนอีกตัวล่ะ อ้าวแย่ละ โอเค เฮ้ย แอปเปิล ชึบ เอ้า ตัดไม่ทันเว้ย <laughs> ตัดไม่ทัน กะว่าจะตัดแบบ double นะ double ขน จะตัดแบบ double ตัด ไม่ใช่ double ขน double ตัด เอาละไหนๆก็นี้ละ มันก็ใกล้จะเช้าแล้วล่ะ แต่ว่าเราเอ่อ แปะเตียงแล้วก็นอนเซฟไว้ดีกว่า เพื่อ ความปลอดภัยนะ ก็ กันแฟนทอมเกิดด้วยไงอะไรอย่างงี้ เอาละ อืม ไปลงเหมืองกันเลยดีกว่า แล้วก็อย่าให้ตกด้วย ถ้าตกก็คือ งานงอกอะ อือฮึ อืม อืม โอเค ยี่สิบห้าก้อน โอเค ต่อขึ้นสักหน่อย ปึ๊บ อือฮึ กดตรงนี้ พังจนได้ โอเค ผมว่านะ เราค่อยมาสำรวจทีหลังแล้วกันนะสำหรับเลวิน อัน อุ๊ย อื้อหือ สเกลิตัน อืม ตาย โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ถ้ายอดไลค์ถึงสักประมาณ สิบ ไลค์ ผมก็จะทำ อี พี สอง ต่อนะครับผมนะ งั้นก็ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย